ก่อนหน้านี้จะเป็นร้านฮาวาค่ะร้านนั้นจะเป็นร้านของคุณแม่ที่มาเปิดร้านนี้ก็เพราะว่าเหมือนกับขยายสูตรมาอะไรทำนอง
เมนูที่ต้องลองเนี่ยเป็นเมนูอะไรบ้าง
จะเป็นจะเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตาโฟใช่แต่ส่วนมากที่ขายดีเลยเพราะจะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่รวมเพราะว่ามันเหมือนกับรวมไก่ทุกอย่างเหมือนกับคุ้มเขาไปเลยใช่
อืม อ่า เขามีบุฟเฟ่ด้วยเป็นบุฟเฟ่เครื่อง
จะเป็นบุฟเฟ่ผักสดข้อไก่เกี๊ยวอะไรพวกนี้ค่ะเกี๊ยวทอดใช่จะเป็น
อืม คือลูกค้าตักเองได้เลย
ตักได้เลยตักไม่อั้นเหมือนร้านฮาวาเลยอ่าทางร้านจะเปิดตอนเที่ยงถึงสี่ทุ่มครึ่งค่ะ
มีวันหยุดไหมเอ่ย
อ่า วันหยุด ทุกๆสองสัปดาห์ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับเป็นสภาพยุ่งๆอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะก็คือเรามาหาข้าวเย็นกินกันซึ่งวันเนี้ยผมอยู่ที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
รามห้าสาม
รามคำแหงห้าสิบสามเป็นซอยโปรดของพี่น้องชาวใต้เลยนะครับผม และผมอยู่ตรงแยกหนึ่งแน่นอนร้านที่ผมมาวันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวฮาวาแต่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวฮาวาอย่างเดียวนะอันนี้เป็นร้านรุ่นลูกอ่าคือลูกสาวเขาเปิดร้านใหม่ โอเคนะฮะตอนนี้อยู่กับเจ้าของร้านตัวน้อยแล้วนะจะให้เจ้าของร้านสลามหน่อย
ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะชื่อซารีนานะคะ เปิดร้านชื่อซารีนามากันค่ะอยู่รามห้าสิบสามนะคะ
อ่า
ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยว่าก่อนหน้าที่จะมาเปิดร้านซารีนาเนี่ยก่อนหน้านี้เป็นร้านอะไร
อ่าก่อนหน้านี้จะเป็นร้านฮาวาค่ะร้านนั้นจะเป็นร้านของคุณแม่ที่มาเปิดร้านนี้ก็เพราะว่าเหมือนกับขยายสูตรมาอะไรทำนองนี้ค่ะ
อืมให้ซารีนาแนะนำหน่อยว่าร้านเนี่ยเปิดปิดกี่โมง
อ่าทางร้านจะเปิดตอนเที่ยงถึงสี่ทุ่มครึ่งค่ะ
อ่ามีวันหยุดไหมเอ่ย
อ่า วันหยุด ทุกๆสองสัปดาห์ค่ะใช่
ทุกๆสองสัปดาห์แต่ถ้าหากว่าใครไม่รู้ว่าวันที่ตัวเองจะมาหยุดหรือเปล่าก็ไปดูที่เพจ Facebook ได้
เพจ Facebook ใช่
ชื่อเพจว่าอะไรคะ
เพจ ชื่อเพจจะชื่อซารีนามาการรามห้าสิบสามเลยค่ะ
อืมโอเคพิมพ์ตามนี้ได้เลยเนาะหรือไม่ก็เดี๋ยว
ใช่ ใช่
YouTube ทิ้งข้อมูลไว้ให้ข้างบนแต่ถ้ามาร้านนี้เมนูที่ต้องลองเนี่ยเป็นเมนูอะไรบ้าง
เอ่อจะเป็นจะเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตาโฟใช่แต่ส่วนมากที่ขายดีเลยเพราะจะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่รวมเพราะว่ามันเหมือนกับรวมไก่ทุกอย่างเหมือนกับคุ้มเขาไปเลยใช่
อืม อ่า อืมราคาเริ่มต้นเท่าไหร่
ราคาเริ่มต้นของทางร้านจะเริ่มที่สี่สิบบาท
สี่สิบเท่านั้น
ใช่สี่สิบเท่านั้น
ที่แอบไปคุยกับมะมาเหมือนกันนี่ฮาวาเขาบอกว่า เขามีบุฟเฟ่ด้วยเป็นบุฟเฟ่เครื่อง
ใช่เป็นบุฟเฟ่
คืออธิบายตรงนี้ให้ฟังหน่อย
อ่าจะเป็นบุฟเฟ่ผักสดข้อไก่เกี๊ยวอะไรพวกนี้ค่ะเกี๊ยวทอดใช่จะเป็น
อืม คือลูกค้าตักเองได้เลย
ตักได้เลยตักไม่อั้นเหมือนร้านฮาวาเลย
ถ้าหากว่ามีลูกค้าอยากจะลองมาทานที่นี่อยู่ที่ไหน
อ่าที่นี่จะอยู่ที่รามห้าสิบสามนะคะ จะอยู่ในชุมชนรามคำแหงห้าสิบสามเข้ามานิดเดียวก็เจอเลย
อ่าฝากร้านไว้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูเมนูกันดีกว่า
<laughs> ค่ะ อ่าฝากร้านด้วยนะคะ
ไป
ชื่อร้านเอ่อซารีนามาการรามห้าสิบสามค่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวไปชิมกันนะ เอาเมนูมาแล้วนะฮะแต่เดี๋ยวก็ จะเลือกกินเป็นนี่ก่อนแล้วกันเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับผมนี่เป็นเส้นหมี่ นี่ คืออันนี้เขาบอกว่าเด็ดโดยที่ไม่ต้องปรุงเลยนะเดี๋ยวจะลองดู อู้ บิสมิลลาห์ อืม เมนูขึ้นชื่อของเขาเนี่ยเป็นตัวก๋วยเตี๋ยวไก่นะฮะ เป็นเมนูที่ลูกค้ามาทีไรก็ต้องสั่งนะฮะผมที่สำคัญราคานี่ไม่แพงด้วยนะเริ่มต้นที่สี่สิบบาทใช่ไหม อืมเริ่มต้นที่สี่สิบเริ่มต้นที่สี่สิบบาทนะฮะเนี่ยครับบอกเลยว่าเด็ดมากเพราะว่านอกจากว่าเขาจะให้เยอะแล้วนะแล้วดูน่องไก่เขาดิ นี่ชิ้นใหญ่มากนะ แล้วก็ต่อด้วยนี่เลย อันนี้แอบเล็งมานานนะตั้งแต่เขาเอามาให้นะเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าว่า มีอะไรบ้างในนี้ <coughs> นี่ นี่คือตัวชิ้นเนื้อที่เขาให้มานะฮะเป็นก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเนื้อ อืมน้ำซุปเขาหอมนะและที่นี่เขาบอกว่าน้ำซุปเขาเนี่ยสามารถเติมได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอ่าตัวลูกชิ้นเส้นอะไรเงี้ยใครอยากได้อันไหนเยอะๆก็บอกเขาได้นะเล็กอย่างที่เนี่ยเขาเป็นบุฟเฟ่ด้วยนะบุฟเฟ่ผักบุฟเฟ่เกี๊ยวนี่เราก็ตักมาเราก็ตักเกี๊ยวมา นี่เต็มๆอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวใส่โชว์เลย คือปกติเขาจะต้องใช้ตะเกียบใช่ไหมแต่เนี้ยเราไม่ใช้เพราะเราไม่ถนัดตะเกียบเท่าไหร่นี่เราใส่อย่างนี้เลย นี่ คือเติมได้ไม่อั้นนะอันนี้อันนี้คือถูกใจสำหรับ นักศึกษามากนะถูกใจผมด้วยยูซุปนี่เองน้ำซุปเขาเป็นรสชาติแบบ standard เลยนะที่แบบว่าใครที่ เคยชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยน่าจะถูกใจ นี่เดี๋ยวลองกินคู่กับเกี๊ยว อืม เกี๊ยวกรอบๆนะฮะโดนกับน้ำก๋วยเตี๋ยวแบบเข้มข้นนี่มันเข้ากันจริงๆเลย ลูกชิ้นมาลูกชิ้น อืม ถูกใจมาก เส้นก๋วยเตี๋ยวตามอีกหน่อยนะคือมันฟินเลยอ่ะ อืม รสและนี้จะเป็นเมนูเย็นตาโฟนะครับแล้วก็เป็นเมนูที่ขายดีทุกสาขาคืออันเนี้ยชื่อร้านซารีนาจะเป็นร้านลูกสาวเขาแต่ถ้าว่าเป็นร้านแบบดั้งเดิมก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวฮาวานะฮะ แต่วันเนี้ยเสียดายอย่างหนึ่งไม่มีเห็ดนะปกติทุกทีเขาจะมีเห็ดด้วยระหว่างนั่งทานนะก็จะมีแบบว่านักศึกษาเดินมาตอนนี้ยูซุปก็เริ่มเขินอายนะดีอยากให้เห็นด้านหลังมากเลยแต่ช่างมันไม่เป็นไร เราชิมน้ำเลยอันนี้คือเราไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะ อือหือน้ำซุปเขาหอมมากอะ เฮ้ย เฮ้ย คุณ เดี๋ยวจะวิเคราะห์ให้ฟังกันแบบชัดๆเลยนะสำหรับชามนี้ อืม อืม เย็นตาโฟที่เนี่ยเขาจะมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเขาจะมีความเข้มข้น และที่สำคัญคือรสชาติเขาจัดจ้านปกติอะเราทานเย็นตาโฟใช่ไหมเราจะต้องเอามาปรุงเสริมแต่นี่เราไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยคือมันอร่อยในตัวของมันเองยูซุป confirm เลยสำหรับเมนูนี้ นะแล้วดูเขาให้เกี๊ยวมาแบบ ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้แต่ถ้าหากใครไม่ถูกใจก็อย่างที่บอกไปตักเกี๊ยวเพิ่มได้นะทางร้านมีเกี๊ยวไม่อั้นเลยแต่แต่นอกจากว่าจะทานเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวก็ยังมีเมนูข้าวไก่ย่างตัวข้าวไก่ย่างเขาเนี่ยเขาจะมีสองสไตล์นะเป็นไก่ย่างน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็ไก่ย่างเทริยากินะเลือกความอร่อยได้เลยอยากว่าชอบทานแบบไหนแล้วก็ใครยังไม่จุใจยังมีนี่อีกเป็นเซตอ่าเฟรนช์ฟรายชีสนี่ดูก่อนพูนขนาดนี้ถ้วยขนาดนี้คุ้มสุดๆนะแล้วก็มีเป็นพวกไก่ป๊อปนักเก็ตอีกต่างหากโอ้โหหลากหลายความอร่อยอย่างนี้ให้ทุกคนมาลองได้เลยที่ร้านซารีนานะฮะ ชื่อร้านว่าซารีนามากันรามห้าสามเดี๋ยวทิ้งแคปชั่นรายละเอียดให้บนบนคลิปนี้นะฮะรับรองเลยว่าคุณจะฟินเหมือนยูซุปแน่นอน สำหรับวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะและติดตามคลิป makan halal guide ไว้ด้วยครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่ออย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ยูซุปแล้วก็แอดมินมากันขอตัวลาทุกคนไปก่อนวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ